5 นาฬิกา ใครถ่ายรูปแล้วไม่ถูกใจ จะขอถ่ายใหม่ยินดีดูยินดีเอาจริงๆเพราะบางคนโอ้เพื่อนยิ้มเราไม่ยิ้มเลยได้จัดให้ ป๋าจัดให้ ข่าวนะ สมาชิกสนช พอเรียกป๋าจะไปตบไอ้เด็กเสิร์ฟความจริงเรียกป๋าเป็นพ่อจะตาย จริงไหม เรียกป๋าเพราะเรามีตังค์ ว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว หน้าตาน่าเคารพ แต่ถ้าเรียกลุงตบแน่นอนเรียกลุง ขอให้นำคำปฏิญาณมาใช้ปฏิบัติ นะ ดีชั่วอยู่ตัวของเราต่อไปนี้ ทำกรรมไว้กรรมจะติดตามตัวเราไปตลอด กรรมจะติดตามตัวเราเหมือน ล้อเกวียนติดตามตัวเกวียนไป สำนวนกฎหมายมีข้อหนึ่งผู้ท่องจนจำได้แล้วสอบได้คะแนน อาจารย์บอกว่าบรรทัดนี้ท่องให้ได้เลยได้คะแนนแน่นอน จำนองรู้จักจำนองไหม จำนองคืออะไรรู้จักไหม พ่อแม่เคยไปทำไหมจำนอง ไม่เคยคนรวยหมดเลยห้องนี้ จำนองที่ธนาคารจำนองที่สหกรณ์จำนองที่ดิน จำนองคือเอาทรัพย์ไปเป็นเครื่องค้ำประกันเงินกู้ ทรัพย์นั้นจะติดจำนองที่มีก็พูดว่าที่ดินหลังนี้ดี ด้านหน้าติดทะเล ด้านหลังติดภูเขา ด้านซ้ายติด อะไร ด้านซ้ายด้านขวาค่อยติด ด้านซ้ายติด สวนดอกไม้สวยงามแต่ด้านขวาติดจำนองเอาไหม ที่ดินแห่งนี้มีสี่ด้าน ติดจำนองไม่ดีเพราะนั้น มันจึงมีคำว่าจำนองย่อมติดกับตัวทรัพย์เสมอไม่ว่าจะโอนไปกี่ทอดก็ตาม คำนี้เขียนปุ๊บได้คะแนนเลย เพราะนั้นจะซื้อที่ดินใครดูเปล่าทรัพย์ติดจำนองหรือเปล่า ถ้าติดจำนอง เจ้าของจำนองที่รับจำนองถือว่าเป็นลูกหนี้บุริมสิทธิ์ เป็นลูกหนี้ชั้นหนึ่งเป็นเจ้าหนี้ชั้นหนึ่งเขาได้ก่อนเรา เนี่ยสิทธิ์ของจำนองถึงเธอซื้อไปต้องให้เขาว่าเขาเป็นเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ นี่จบมา10 ปียังจำได้เพราะว่า มันเป็นความเข้าใจไม่ได้จำไม่ได้เรียนจากความจำนะครับ ขออำนวยอวยพรให้นักเรียนทุกคนอีกข้อหนึ่ง ชุดนี้ เอาไปติดไปหน้าห้องแล้วไปดูได้เลยเดี๋ยวแต่ไม่เห็นแล้วแหละ หน้าห้องผอ.นอกจากมีชื่อมีชุดนี้ เวลาใครมาหา จะได้ไม่กล้าเข้าห้อง นะ ไม่กล้ามาหาเรื่อง ขออวยพรให้เรียนทุกคนลูกๆที่รักทุกคนชั้นม.6 รุ่นโดม หรือรุ่นผอ.อาจ จงประสบความสำเร็จในชีวิตตามที่ได้ปรารถนา อย่างถูกต้องในทำนองคลองธรรมและมีความสุขความเจริญประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยโดยทั่วหน้ากันเทอญ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ